ไข่มันนี่
เอาปงมันหนึ่ง
อืม
สบายดีพี่น้องมาเบิ่งงูสิง
ไข่มันนี่
งูสิงตัวเป็น
หนึ่งนี่ สองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดไข่เลยนี่
ๆป้า นับได้พูนะ
วันนี้นะนี่หนึ่งนี่สองนี่ สามนี่ สี่ ห้า
โอ้
หก เจ็ดเนี่ย
อืม
อ่านี่มันก็บ่มี
โอ้ คุณอาพี่น้องยังเป็นๆหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ป้าพี่ จะเห็นในใดเอามัน
จักมันเขาทั้งน้อง
เออ โอ้ฝนตกเพราะว่า เพิ่นเอางูสิงมาขายพี่น้องเอ้ย แต่สาวลาวบ่ได้ซื้อดอกเพราะว่าสาวลาวบ่ได้กินเนาะ ยังเป็นๆเลย โตเท่าไหร่อันนั้นน่ะ
ตัวละสิบพัน
ตัวละสิบพันก็คือตัวสี่สิบบาทพี่น้อง ผู้ใดอยากกินผู้เนาะ น้ำเสียมอันนั้นน่ะ มันมันต้นสำน้ำเสียมนี่เห็นว่าตัวละแสนกับมือน่ะกับเบิ่งนะ เออ เออ มันก็ต้นตัวใหญ่ตอนเขามาขายอยู่ตลาดดงนะ เรามาขายงูสิงแต่น้องจอยมาขายงูสิงกับกระปอมแต่น้องจอยซื้อกระปอมไปแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้งูสิงเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะเบิ่งสิพาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเฮ้ยพี่น้อง เบิ่งบายเบิ่งก่อน บายเบิ่งก่อน แม่งูสิง โอ้ย อืม
ไอ้กระป้อมครับ มันแท่งคอ
โอ
มันมัน้แท่งอยู่แป้ง
โตไข่ไข่ไข่
ตัวปกเขียวเนี่ยตัวปก อันเพชรแห้งๆนะ เวลาตีซุกเลย
หลายพี่น้องเอ้ย งูสิงงูสิง
ปั๊ม
เออ
ดังไฟ
อึ่งเด้เจ้าบ่ได้บ่อึ่ง
คิดตัวหน่อย
โอ้จะไปยังทางใด
เดี๋ยวผ่านหนังกันได้
<laughs> บ่อยากพากนางปานใดล่ะวะ เราแพ้ว่าเราไปไกลเติบ
ไปมันเป็นน้อง
เขาจะเฮาก็ซื้อทั้งบ้านหัวกะยองบ่เฮาก็โลหนึ่ง อ่ะคือว่าหันแหล้วเนาะมันก็ออกแต่มองออกก็บ่จัก
ออกคือกันนะมันอยู่นี่นะ
อ๋อ น้ำบ่มีทั้งห้วยทรายก็บ่มีบ่น้ำ
มันเบิดทางไหนก็เป็นสำคัญ
อืม ก่อนไปซื้อ
คันว่าคันว่าที่เขียดนั่นเออคันว่าคันมีผู้สั่งนั่นคือว่าสิจับเอาได้ให้หลาย
โอ้เขียนโม่บ่
คันว่า อืม
อ๋อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวสินกาสินเคยเนาะมื้อนี้เฮาสิมาพามาเบิ่งเนาะเงิน หนึ่งพัน บาทนี้เฮาสิซื้อหยังในช่วงสงกรานต์ได้และก็ซื้อในลาวได้เนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเนาะเพราะว่านี่มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงปีใหม่เฮาก็เลยเงิน หนึ่งพัน บาทเฮาสิซื้อหยังได้เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเฮาสิไปเบิ่งราคาเครื่องที่เฮาจะเอาก่อนเนาะเฮาก็สิไปเบิ่งราคาเครื่องเฮาเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าซื้อให้ซื้ออันนั้นเนาะไม่ใช่เนาะเพราะว่าราคาตีนไก่เนาะเฮาก็มาซื้อตีนไก่ก็โลโลละยี่สิบเจ็ดเนาะเฮาก็เอาสองโลเนาะพี่น้องส่วนหมากหัวใจก็โลสองหาเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลือกทีมงานเฮาก็เลือกเอาตีนไก่เนาะแล้วเฮาก็สิไปเบิ่งราคาที่เฮาเอาอีกเนาะเพราะว่าเงิน หนึ่งพัน บาทเฮานี่เฮาสิได้หยังแหน่เนาะเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าร้านอ้ายเพิ่นก็เป็นร้านขายย่อยแล้วก็ส่งนำเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งในราคาของเฮาตอนนี้เฮาก็สิพาไปเบิ่งทางทางด้านนั้นเพราะว่าเฮาเฮาสิไปซื้อเพราะว่าเครื่องเพิ่นสินค้าเพิ่นก็นำเข้าจากประเทศไทยเนาะเอาเป็นหยังจังหวัดนำเข้าจากประเทศไทยคือปิดด่านบ่สินค้าเพิ่นยังเปิดอยู่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งเนาะสิ่งที่เฮาสิมาเอาก็คือน้ำนี้เนาะก็หนึ่งหนึ่งแพ็คแพ็คละสามสิบพันตรงเงินบาทก็สิประมาณเท่าใดว่าสามประมาณประมาณสองสองหาเออเท่าใดเนาะเบิ่งเบิ่งคิดก่อนพี่น้องประมาณเก้าเก้าสิบเก้าสิบกว่ากว่าบาทเนาะลังหนึ่งก็สามสิบพันเนาะแล้วทีมงานเฮาก็เลยเลือกนี่เนาะพี่น้องเสือเสือหัวขาดบ่ได้โฆษณาเด้อพี่น้องเสือหัวขาดสองลังลังละแสนห้าพันกีบเนาะเดี๋ยวเฮาก็พาพี่น้องเพราะว่ารถเฮาก็จอดอยู่นี่แหละเฮาก็สิซื้อไปสู่ทีมงานเพราะว่าทีมงานเฮายังบ่ไหวอันนั้น
สวัสดีพี่น้องโอ้ยอันคือสิแม่นแนวเกลือไก่
แนวเกลือไก่ยังอันเนี้ย
ลำนะ อันแทนไว้แล้วเอาน้ำเท่านี้มันก็สิจอดกินนี่
มันก็สิตอดกินยอกจอกจอกวะ
ลำไว้ก่อนบัดได้เงินเลยสิมาซื้อ
อ่า โอ้ไก่น้อยบ่คือไก่ใหญ่
แต่เนาะแต่แต่น้อยแต่ใหญ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ด
กินได้เบิดวะ
แปลว่าถ้ามียาดีเขาเจ้าก็มาใช้ในนี้ไว้บ่มียาบ่ว่า
เออ มันก็สิค่อยลงบ่
หยัง มันกินแล้วมันก็สิแม่นมันกินแล้วมันก็สิถอยลงไว้เลยนะ
โอ้โดย
บ่เคยใช้แต่ว่าเห็นเขาเจ้าใช้
เดี๋ยวตอนนี้ให้บ่าวไว้ยกล่างก่อนเนาะพี่น้อง สองล่างพี่น้องบ่าวไว้ ผู้ ข้างน่ะ เพราะว่า <laughs> บ่าวไว้ก็นึกว่าสิย่อคนเดียวเพิ่นก็เลยหยุด นี่เนาะพี่น้อง นักอยู่บ่
หมอลำได้
เบิ่งเบิ่งห้าสี่ เพราะว่าตกละแสนห้าพันกีบเนาะพี่น้อง
น้ำมันล่มได้บ่บ่
มีหยังแหน่ล่ะ
มีสองโลปิ้งไก่
แล้วก็เบี้ยสองล่างอ้าย
แสนสิบพันกีบคูณสองได้สองลัง
โดย
เวียดนามมีลังมาเยอะ
เออมี
ลังมันเปลี่ยนเนาะแสนห้าพันกีบกาสองแสนสิบพันเนาะ
โดย
สองแสนสิบพัน เป็นสามแสนสามห้าสามหกพันกีบ
แสน
สามแสน
สามแสนเศร้าหกพันกีบเลยงบพี่น้อง
เลย
เลยงบเลยงบพี่น้อง
อ่าอ่า
เลยงบเท่าไรเลยงบหกพันกีบ
เงินบาทเนาะเงินบาทเนาะกับสามแสนเศร้า
โดย เอาจับออกมาให้เขาจับเบิ่งน้ำตี้ <laughs> เงินใบพัน
แสนเศร้านะ
<laughs> คุ้มอายอย่าเพิ่งให้เราทอนเงินให้เรา
นี่เลยหน่อย
<laughs> ให้เราจับเงินออกมาให้เบิ่งก่อนพี่น้องเลย
สิเป็นลักษณะแน่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
จะไปพันมาให้เจ้าตัวนี้
อืม
นี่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 
กันกัน
นี่เด้อคือ
สามแสนเศร้าพันเนาะ
สามแสนเก้า
เท่ากับหนึ่งพันบาทเนาะพี่น้อง
โอเคเด้อเด้อ เรียกว่า
นี่ เห็นแล้ว ต้องเอาเงินบาทมานำอีกพี่เอออ้าย
อ่านี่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 
<laughs> บ่จักพี่จังอ้ายเลย อ่าพี่น้อง
สามแสนเก้า
นี่เด้อ หนึ่งพันบาทเท่ากับสามแสนเศร้าเนาะพี่น้อง
โอเคขอบใจเด้อ
โดยโดย
ใจละ
เฮาก็สิเมื่อก่อนพี่น้อง
อ่ะขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เพราะว่า ตีนไก่เฮาสิเน่าคันเฮาอยู่เหิง
ไป
<laughs> โดย
ซ่อนถุงให้เพิ่นเนี่ยเราไว้ซ่อนได้อยู่บ่
เอาได้อยู่ดอกไอ้
อันเนาะอ่าขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย ขอบใจหลายๆมาแล้วเนาะพี่น้องทีมงาน
ได้ยิน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องไม่คาราเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายฝั่งลาวเด้อพี่น้อง
ถ่ายถ่ายคลิปอูดอูดคนไฟพี่น้อง
กิน ย่าง ขาไก่แล้วก็เบียร์
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้มี
เนี่ยเมาอีกแล้ว
มีผู้ใจดีมาอุปถัมภ์เลี้ยงทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ
แล้ว
อุปถัมภ์
คืนนี่ก็เป็นน้ำตา
เอฟ ซีเฮาจากเกาหลีเนาะ
หากลำหากไหล
เออขอบคุณหลายๆเนาะขอให้เฮงๆรวยๆ
ขอให้ถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกนี่เนาะ
แม่นแล้วก็ฝากมาเลี้ยงทีมงานให้อีกเนาะ
โดยโดย
กินเนื้อเฉพาะ เนื้อเฉพาะ
โอ้ยตอนนี้ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยชาโบกำลัง จีหยังหูควัน
ตอนนี้ชาโบกำลังอยู่กันได้ลูกได้เต้า
ดังไพ่
ดังไพ่อยู่กันพี่น้องไพ่กำลังอยู่ชาโบ
ขอบคุณเด้อจ้าที่เลี้ยงเด้อจ้าเด้อ
มามามา
สวัสดีชาวรถจะนะ
สวัสดีพี่น้อง
รู้สึกฮอร้อนหลายๆว่ายลุงเฮามื้อนี้เอาเมียคอยมาคุม
ร้อนร้อน ทีมงานเฮาต้องมาได้มันนี้ให้ครบได้มันนี้สิตามจิกก่อน
เออ
จิกจิกจิกได้ให้จิกมาทุกคนแล้วมันนี้
ไม่ใช่ละคร
คอนคอนไปบัน
มาได้
มันเรามันคำ
ทานหมออยู่ไส
บ่เห็นเลยว่ะ
กินเดี๋ยวนี้กิน
โอ้ยฉันอยู่เพื่อนอันนั้น
เพื่อนไผ
ด้วยกัน
เฮ็ดกันแม่นบ่เฮ็ดกันสิกินแม่นบ่
ไปน้ำเอา
ไปน้ำเอาเขากะลากข้อเขาอยู่หันแล้ว
กูก็ไปกับหลังเขาอยู่นะกูก็หลัง
<laughs> โทรเอาก็รับบ่หับบ่เฮ้ย
โทษเลยโทษโทษโทษเลย
ตอนนี้ทีมงานเฮากำลังมา สาวรถจะนะเรากำลัง โทรเอาไอคอนเนาะ ฮะ
เขามาแก่บุญ
บันบักคุ้มค่ำบ่
อยู่บ่ต้องลาดเฮานี่โทษขอบคุณ
เออหงบ่
บ่ลุง
อย่าเลยเธอสิโทษขอบคุณโตดอกค่ะ
มันบักคุ้มค่ำซั่นบ่
บ่มันเรามันขับมาอะไร
เราค่ำอยู่ไส
อัน บอลนั่นอันนี้เด้บอล ทางน้องสแบงไปนี่
โอ้เราไปกับไผ
แก นางทุ่มมาไป
โอ
ไม่รู้เฮ้ยใช้จ้อบเฮ้ย
แก้มปีลีแก้มแบบนี้กับหมานเงินหมานคำแก้มแบบนี้กับหมานเงินหมานคำได้เมียงามต้องหาเงินเก่งได้เมียงามต้องหาเงินเก่ง
ทานหมอบ่เฮ็ดแต่ทานหมอเด้อพี่น้องเด้อ
หอมเอาเอางานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้า
ทานหมอกับปลาคอนเด้อ
งานหนักให้ไอ้สู้บ่เศร้า
เดี๋ยวสิไปเสียเงินประกันภัยให้อยู่
คิดเห็นฮักเขาให้ไอ้สู้บ่ถอย
ทานหมอน่ะสิไปเสียเงินประกันภัยให้
น้องคอยใส่มาหอมแก้ม น้องคอย